สวัสดีครับผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณคิมครับ
สวัสดีครับ
นี่คืออะไรครับเนี่ยพระอาทิตย์จะไปไหนครับ
เอ่ม
พระอาทิตย์เต็มดวงเลยนะกลมบึกเลย ตอนนี้ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาคุณคิมเวลาเท่าไหร่แล้ว
เวลา เอ่ม
ดูที่นาฬิกาสิ
เกือบหกโมงอีกสิบห้านาทีหกโมงครับ
นะตอนนี้เป็นที่ทุ่ง ท้องทุ่ง ท้องทุ่งไงโล่งโปร่งนะ เป็นเวลา ห้าโมง สี่สิบนาที สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที วันนี้ที่เท่าไหร่คุณคิม
วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่ครับพระอาทิตย์ครับ ใกล้ตกแล้ว ที่นี่ก็ ชะอำ นะ ห้วยทรายเหนือ ชะอำ เพชรบุรี นี่นะครับ พระอาทิตย์เต็มดวงเลย ใกล้จะตกดินแล้ว โอเค ก็รายงานพระอาทิตย์สวยงาม ไว้ตรงนี้นะครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ